องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ขอนำเสนอการพัฒนาโครงการก่อสร้างถนน พร้อมติดตั้งโคมไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความเป็นอยู่ เพิ่มศักยภาพ การคมนาคมขนส่ง สะดวก สบาย รวดเร็ว ปลอดภัย ส่งเสริมเศรษฐกิจ สร้างรายได้สู่ชุมชน เมื่อปีพุทธศักราช 2564 องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่า ภายใต้การบริหารงานโดย นายพรประสิทธิ์ หนูแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่า ได้ปรับปรุงเริ่มการพัฒนา โดยการยื่นของงบประมาณ อุดหนุนเฉพาะกิจ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ดำเนินการโครงการก่อสร้างถนนผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีต จากหมู่ที่ 13 บ้านหนองกุลา หมู่ที่ 14 บ้านท่าข่อย หมู่ที่ 17 บ้านโนนคูน เพื่อเชื่อมต่อไปยังหมู่ที่ 9 หมู่ที่ 20 บ้านถนนทอง พร้อมติดตั้งไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์ และติดตั้งบัญชีนวัตกรรมไทย ปีพุทธศักราช 2566 องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่า ดำเนินการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หมู่ที่ 10 บ้านเมืองใหม่ เส้นทางหลังวัดมหาชัย ไปถึงคลองส่งน้ำบ้านห้วยวังขอน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2568 ดำเนินการปรับปรุงเพิ่มเติม สร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก จากหมู่ที่ 10 บ้านห้วยวังขอน เชื่อมต่อถึงพื้นที่หมู่ที่ 15 บ้านวังห้าง พร้อมติดตั้งไฟส่องสว่างสาธารณะโซลาร์เซลล์ และติดตั้งบัญชีนวัตกรรมไทย ทำให้พี่น้องประชาชนในตำบลเมืองเก่า รวมถึงตำบลใกล้เคียงที่ได้ใช้เส้นทางสัญจรไปมา มีความสะดวก สบาย รวดเร็ว ปลอดภัย ในทุกเส้นทางของการพัฒนา เพราะการเดินทางของพี่น้องประชาชนมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นายพรประสิทธิ์ หนูแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่า ทีมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติ เจ้าหน้าที่ข้าราชการ พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่า พร้อมบริการ พร้อมพัฒนา เพื่อให้ครอบคลุมโดยทั่ว ในตำบลเมืองเก่าทั้ง 21 หมู่บ้าน เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ เพื่อพี่น้องชาวตำบลเมืองเก่าของเรา